มันชน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็มาเปิดคลิปบนรถแท็กซี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนปัญญาเนเชอรัล
ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปเรียนขับรถนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เรียนวันที่ 3 แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันบ้างนะคะ ว่าเราเรียนขับรถเป็นยังไงบ้างนะคะ พบคนงอนหนึ่งอัตรา เป็นไร เป็นไร คนมีอะไรจะบอก ตอนที่อิมถ่ายคลิปอยู่นะคะ พี่ทีมงอนอยู่ งอนอะไร อ๋อเต็ง ตอนนี้นะก็เป็นเวลา 9:30 นะคะ เรามีเรียน 10 โมงเนาะ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าพี่ทีมเรียนขับรถวันที่ 3 นะคะว่าขับรถไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานรู้สึกว่าออกไปข้างนอกถนนใช่ไหม ทุกคนพี่ทีมงอน เอ๊ จริงค่ะ
งอน
มันอะไรคือดีกันหายดีกันเร็วตอนนี้ก้อยมาอันนี้ก้อย หายดีกัน ก็โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ถึงโรงเรียนเลยแล้วกันนะคะทุกคน ฝากกด subscribe ให้ช่อง umim Channel แล้วก็ช่อง
NGTV
MNJ ว่าเลยเหรอพี่ทีมงอน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงร้านอาหารแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะทุกคน อยากถามความรู้สึกพี่ทีมมากกว่าเมื่อวานออกถนนครั้งแรกเป็นไง
เฉย
นี่ใช่หรอ โอเคก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะคะอิ่มมีเกมสนุกๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือนี่เลย เกมวิ่งเก็บเหรียญนะคะ ทุกคนยิ่งเก็บเหรียญติดต่อกันมากนะคะ ตัวคูณก็จะยิ่งมากตามด้วยนะคะ ทุกคนสูงสุดเนี่ย50 เท่าเลยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเว้นช่วงไม่ได้สะสมเหรียญนะ ตัวคูณก็จะคิดคำนวณทันทีเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็แอดไปเลยนะ SCG689 นะคะ เนี่ยทุกคนตัวการ์ตูนที่แบบน่ารักมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยวิ่งเก็บเหรียญเลยนะ คือเก็บกันติดต่อนี่คือจะได้แบบมีแบบคูณด้วยนะทุกคนก็คือแบบได้เยอะมากๆเลยนะคะ ดูตัวเกมแบบน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีหูแมวด้วยอ่ะน่ารักมากๆเลย บอกเลยนะคะ ยิ่งสะสมเหรียญนะก็ยิ่งคูณมากเท่านั้นนะคะ ทุกคนสูงสุดตั้ง 50 เท่าเลยนะที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็แอดไปเลยนะ SCG689 นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าบอกมาจากช่อง umim Channel นะคะ ก็จะได้รับโบนัสไปเลย 1%และที่สำคัญนะคะทุกคนโอนผ่าน True Wallet ได้ด้วย คือแบบฝากถอนเองได้อัตโนมัติเลยนะคะ อย่าลืมแอดไปเลยนะคะ SCG689 นะคะ มีแอดด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ โอเคทุกคนเราก็ใส่เสื้อสำหรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเขาให้ใส่เสื้อตัวเนี้ยพี่ทีมใส่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรพนักงานเลยนั่นอะ
อ่า อ้าวทำไมอ่ะ อาจารย์ขับรถมารอ <laughs> อาจารย์
อันนี้อาจารย์อยู่นี่หว่า
เอออาจารย์อีกว่าเอามา
ตอนนี้คือเราต้องแยกกันก่อนนะคนละคันเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าของพี่ทีมไม่มีกล้องนะพี่ทีมไปคันนู้นอีกจะเป็นคันนี้นะคะสวัสดีค่ะอันนี้อาจารย์ที่สอนอิมขับรถนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะออกข้างนอกเหรอคะ
ได้ไปเดี๋ยว
อ้าวออกข้างนอกโอเคค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคน ขอปรับออกไหมเมื่อวานเราออกไปกี่
รอก่อนลูกรอก่อนเมื่อวานเราออกไปเกือบ2 ชั่วโมง
เกือบ2 ชั่วโมงเลยหนูนึกว่าประมาณชั่วโมงนึงนะ
เกษตรนวมินทร์ เกือบ2 ชั่วโมง
เกือบ2 ชั่วโมงเลยเหรอโหขับนานมากใครสนใจก็มาที่โรงเรียนได้เลยนะคะแถวพระยาสุเรนใช่ไหมคะอาจารย์
พระยาสุเรนซอย 30
เนี่ย ซอย30โรงเรียนขับรถแสงอาทิตย์โอเค
แสงอาทิตย์ครับ
อาจารย์สอนดีมากๆเลยค่ะ
ข้างหน้ามีเนินลูกชะลอนิดนึง
ขอโชว์ถอดแว่นดีกว่า
ในซอยแคบๆส่วนมากเขาจะทำเนินไว้ตรงระหว่างหมู่บ้านอะไรพวกนี้
เพราะว่าป้องกันการขับรถเร็วเนาะ
ใช่ใช่เพราะต้องมีรถเข้าออกซอย
แต่บ้านหนูก็จะเป็นลูกระนาดอย่างเงี้ย อยากถามเรื่องอาจารย์เคยเจอลูกศิษย์ที่แบบ <laughs> ขับชนอันนี้มากไหมคะ
ชะลอ ชะลอชะลอ ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าก่อนที่ครูจะพาเราออกข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีความคล่องและความแม่นยำในภาคสนามซะก่อนใช่ใช่เราต้องให้ฝึกทักษะพื้นฐานในภาคสนามให้ได้ก่อนหนูเคยเห็นพื้นถนนที่เป็นสีแดงๆไหม
ก็คือประเมินเรียบร้อย สีแดงๆก็คือทาแดงฉาบไปเลยใช่ไหมคะเคยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เคยเห็นหนูพอรู้ความหมายไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
พื้นที่สีแดงก็คือเขตพื้นที่อันตราย
เขตพื้นที่อันตราย
ใช่ก็แสดงว่าเขาให้เราลดความเร็วลง เราสังเกตนะเดี๋ยวเราวิ่งผ่านเนี่ยเขาจะมีป้ายและมีสัญญาณไฟ
ค่ะ
คอยเตือนเราอย่างสม่ำเสมอ ตรงพื้นถนนก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยลดความเร็วลง
อ๋อเช่นหน้าโรงเรียนอะไรหรือเปล่า
เห็นไหม มันเป็นทางโค้ง
ทางโค้ง
ส่วนมากมันจะเป็นโค้งที่อันตราย
อ๋อ
เขาเลยทำพื้นถนนเป็นสีแดงเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้ขับรถมองเห็นได้ไกลขึ้น
ก่อนที่จะเจอพื้นก็ต้องเจอป้ายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเจอพื้นก่อน
เอาเจอพื้นก่อน
เจอพื้นถนนก่อนเลยแล้วมันจะมีป้ายไฟข้างบนนะครับบอกเรากำหนดความเร็วให้ลดความเร็วใช้ความเร็วได้เท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยก่อนที่เราจะเข้าโค้งเนี่ยตอนสมัยก่อนมันยังไม่มีสมัยก่อนเขามีแค่ป้ายกับสัญญาณไฟทีนี้ส่วนมากอ่ะคนขับรถไม่ค่อยสังเกตใช่ไหมถ้าคนในพื้นที่คนที่ใช้เส้นทางอยู่อย่างสม่ำเสมอเขาจะรู้
ค่ะ
แต่ถ้าคนมาจากนอกพื้นที่เขาไม่ค่อยสังเกต พอไม่ค่อยสังเกตมันทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็
โดยการที่หลุดโค้งแหกโค้ง
เลยต้องทำเป็น
ใช่
สีพื้นเพราะว่ายังไงเราต้องมองถนนอยู่แล้ว
ต้องทำ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการที่เราขับรถเหมือนที่ครูอธิบายเมื่อวานเราต้องมองไกลมองสังเกตการไกลๆข้างหน้าเราเป็นอะไร
ข้างหน้าตรงหน้ากระจกเรานี่ 80%
อ่ นั่นแหละใช่ใช่เพราะงั้นเปอร์เซ็นต์การมองของเราขณะที่เราขับรถอยู่ขับรถไปข้างหน้าเปอร์เซ็นต์ที่เรามองข้างหน้า80%ก็เล็งเลยว่าข้างหน้าเขาจะเบรกไหม เขาให้สัญญาณไฟอะไรมั่งรถที่อยู่ทางซ้ายทางขวาเราเขาจะล้ำเส้นเรามาหรือเปล่าก็คือล้ำเลนเราไหมล่ะเพราะฉะนั้นการที่เราขับรถตามหลังข้างหน้าก็คือต้องเว้นระยะความห่างให้พอสมควรก็คือเว้นระยะการเบรกการที่เราเบรกเราต้องให้สัญญาณเบรกด้วยนะเขาเรียกว่าให้สัญญาณเบรกรถคันหลังเพราะงั้นการใช้เบรกก็คือเราแตะเบรกปุ๊บไฟเบรกจะติดใช่ไหมพอเราขยับเบรกขึ้นเนี่ยไฟมันจะดับใช่ไหมพอเรากดใหม่มันจะติดใหม่นั่นเขาเรียกว่าการให้สัญญาณไฟเบรกก็คือการย้ำเบรก
ไฟแดง
เพื่อให้รถคันหลังรู้ว่าเราเริ่มชะลอส่วนการที่เราหยุดพอเราแตะค้างตรงนี้ได้ระยะการจอดใช่ไหมเราแตะค้างปุ๊บจะติดค้างเลยเพราะรถที่วิ่งตามหลังมาเขาจะรู้อ๋อเราหยุดแล้ว
ค่ะ อย่างเช่นที่ไม่มีนั่นคือกดเกียร์ว่างใช่ไหม
อ่า ใช่
ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้พอถึงก่อนถึงแยกเขาจะมีเลนชิดขวาใช่ป่ะ
ค่ะ
ทีนี้การที่เราเลี้ยวขวามันเลี้ยวได้สองเลนลูกเลนนี้ก็เลี้ยวได้
เลนกลาง
อ่า เลนขวาสุดก็สามารถยูเทิร์นและสามารถเลี้ยวขวาได้เหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนเลนนี้สามารถวิ่งตรงได้แล้วก็เลี้ยวขวาได้
โอเคค่ะ
เซอะไร
เมื่อกี้นะคะเราก็ออกไปข้างนอกถนนใหญ่มาแล้วใช่ไหม
อ่า
อิมก็ออกไปแถวนู่นเลย
ไปปั่นตูดใครวะ
บ้า <laughs> อิมออกไปนู่นไปที่ไหนนะคะอาจารย์
นะ
เราออกไปที่ไหนนะคะเมื่อกี้
เส้นนิมิตใหม่
เส้นนิมิตใหม่เราออกไปเส้นนิมิตใหม่เลยนะคะทุกคนพี่ดีมออกไปไหน
อืม เอาไปไหนวะจำไม่ได้
นิมิตใหม่เหมือนกันแต่ว่าอิมไปไกลกว่า
เส้นนิมิตใหม่เหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าของน้องผู้ชายเขาวนกลับมาทางไทยราช
ใช่ไกลกว่าปะ
ของเราขึ้นทางด่วนมาลงหน้าแฟชั่น
โอ้ยขึ้นทางด่วนได้เหรอ
ใช่ไปแฟชั่นเลยแต่เธอกันต่ออีกไปไกลกว่า
ไม่แต่พี่เก่งกว่าอยู่ดีอะ
โอ้
ถ้าว่ากันในสนามจริง
วัดอะไรกันในสนามเหรอ
เพราะว่าในสนามเก่งกว่าอยู่ดีอะ
ได้มาดีมาดี
โอ้ยเจ็บมาตีพี่ทำไม
หายงานแล้วเหรอ
ไม่งอน
อ้าวเดี๋ยวว่าหายแล้วไง
ได้ทำอะไร
เอ้ยวันนี้เราเรียนวันที่3แล้วใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยววันที่6เราจะมา
ใช่ สอบ
อบรมแล้วก็สอบช่วงบ่ายก็คือสอบท่านั่นท่านี่มันมีทั้งหมด3ท่านะคะทุกคนก็มีถอยมีเข้าเขาเรียกว่าเลี้ยวเข้าจอดแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้นะคะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้พี่ทีมสาธิต
อ่ะเดี๋ยวสาธิตดู
ให้พี่ทีมสาธิตนะคะ
พี่เนี่ยแบบ การทีมท็อปไฟอยู่ละ
ได้ก็เดี๋ยวพี่ทีมทำไปรอบหนึ่งเลยแล้วกันไปเดี๋ยวเอาคันนี้เลยดีกว่าดีมจะ
อันทีมเหรอ
คันนี้เลยขอ
ได้ได้อ่ะรีโมท
สตาร์ทเครื่องก่อน
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเป็นไหม
สตาร์ทไงอะ
พี่ต้องสตาร์ทก่อน เต็ง เต็งรอดไปเนี่ย
ไม่พี่ขาดเลยขาดหนึ่งไป
ไม่มันก็เป็นแบบนี้อาจารย์บอกอะเต็ง
พูดเยอะเจ็บคอ
เดี๋ยวเรานะคะ จะให้พี่ทีมขับดูสักรอบหนึ่งนะคะ มันมีทั้งหมด3ท่านะ เดี๋ยวเราดูพี่ทีมว่าจะขับรอดไหมเมื่อกี้ก็เหมือนจะไม่รอดแล้วนะทุกคน สตาร์ทเครื่องยังไม่ได้เลย จะรอดไหมเนี่ย คือขับรอบแรกอะทุกคนเขายังไม่ให้เหยียบคันเร่งนะคะ นี่ก็คือแบบปล่อยเบรกแล้วก็ให้รถมันไหลตามไป ชนไหมชนไหมชนไหม อีกนิดเดียว แต่เฮ้ยอย่าชน มันจะชน มันจะชนถอยไป พี่ชนไปแล้วอ่ะ ชน เฮ้ย ชนไหมเนี่ย มันชน
อะไร
เมื่อกี้มันชนตรงนี้ท้ายรถอ่ะ
เธอก็แย่แล้วเธอ
จริงๆเขาบอกอยู่เขารถอยู่ไม่หนอ
ไม่รู้ เก่งกว่าเธออะเธอทำไม่ได้เลย
อะไรเธอยังให้ครูสอนเนี่ยเรายังไม่ให้ครูสอนเลยเราเลี้ยวเอง
แล้วเองอะไรก็ไม่ได้ครูสอนเหมือนกันทำไม่เป็น เอากูงอนเด็กกูงอนเด็กตีเลย
กูกับใคร กูกับใครกูกับใคร
โอ้ย เขาอยากได้สาวๆแบบ
หาแฟนใหม่
สาวแบบนิสัยดีๆอะแบบ
หาแฟนใหม่ไป
อ้อนผัวอะไรเงี้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะไปสแกนนิ้วออกแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเถอะ
วันที่สอบน่าจะไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคนก็จบคลิปเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย